โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ยุคบรรจบพบกันที่สูงส่งที่สุดนี้เป็นยุคของการให้คุณประโยชน์ ในยุคนี้เท่านั้นที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นี่เป็นยุคเมื่อลูกๆเปลี่ยนจากมนุษย์ที่ตกต่ำที่สุดเป็นคนที่สูงส่งที่สุด คำถามโดยการคิดและพูดในสิ่งเฉพาะอันใดลูกไม่สามารถสร้างความก้าวหน้าใดๆได้ในหนทางของความรู้นี้ได้ คำตอบ ถ้ามันอยู่ในละคร ฉันก็จะเพียรพยายาม ฉันนั้นจะทำมันถ้าละครดลใจฉัน ผู้ที่คิดหรือพูดในหนทางเช่นนี้ไม่สามารถสร้างความก้าวหน้าได้ มันผิดที่จะพูดสิ่งนี้ ลูกรู้ว่ามันยังถูกกำหนดไว้ในละครสำหรับลูกที่จะเพียรพยายามเดี๋ยวนี้ ลูกนั้นจะต้องเพียรพยายาม สาระของคุณธรรมจุดแรก จงเก็บรักษาสาระของการศึกษานี้ไว้ในสติปัญญาของลูก และได้รับสภาพคามาธิของลูกโดยการอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำเพื่อที่จะกลับมาสูงส่งและมีค่าควรสักการะ จงมาเป็นผู้ช่วยของพ่ออย่างเต็มที่ จุดที่สองลูกนั้นได้รับความเข้าใจจากพ่อที่แท้จริงว่าอะไรถูกและอะไรผิด เพราะฉะนั้นจงมาเป็นผู้ที่มีความถูกต้องผ่านสิ่งนั้น ปลดปล่อยตัวลูกเองออกจากชีวิตของบ่วงพันธะและรับมรดกของลูกในการหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิต พรขอให้ลูกแลกเปลี่ยนความรักอยู่กับคนอื่นๆ และทำให้ทุกๆคนนั้นร่วมมือและขณะเดียวกันมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ เดี๋ยวนี้ลูกได้ผ่านสภาพของการให้และได้รับความรู้นี้ เดี๋ยวนี้ให้แลกเปลี่ยนความรัก ใครก็ตามที่มาอยู่เบื้องหน้าลูก ใครก็ตามที่มีความสัมพันธ์อยู่กับลูก จงให้ความรักกับพวกเขาและรับความรักจากพวกเขา นี่คือการรู้ว่าอยู่อย่างมีความรักกับทุกๆคน และอยู่อย่างน่ารัก กับผู้ที่ไม่มีความรู้นี้ ลูกก็จะต้องบริจาค แต่กับครอบครัวบรามินแล้วจงเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ของการบริจาคแห่งความรักนี้ แม้ในความคิดของลูกอย่าได้ให้มีสิ่งใดๆนอกจากความรัก เมื่อมีความรักกับทุกๆคน การตอบสนองของความรักก็คือความร่วมมือ แล้วผลของความร่วมมือก็คือความสำเร็จ คติพจน์การใส่ฟูลสต็อปให้กับความคิดไร้สาระในวินาทีก็คือการเพียรพยายามอย่างจริงจัง อัจฉะโอมชานติ